สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะตอนนี้แม่อ้อยก็มารอรับลูกชายที่หน้าโรงเรียนนะคะ วันนี้ลูกชายได้สอบเป็นวันสุดท้าย แม่อ้อยจะพาเขาไปกินไปเล่นให้เขาคลายเครียดจากการสอบนะคะ หลังจากรับลูกชายเสร็จแล้ว วันนี้แม่อ้อยก็มีอีกหนึ่งภารกิจนะคะที่ต้องทำต้องไปรับหลานสาวค่ะ วันนี้พาหลานสาวไปเล่นแล้วก็ไปกินด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าพี่คิวและหลานสาวเจอกันแล้ว จะมีเรื่องราวตื่นเต้นอะไรกันมากมายหรือเปล่า ต้องไปดูกันนะคะ วันสุดท้าย
ดีมากเลยแม่
ทำได้ไหม
ก็ทำได้อยู่ครับ
อืม กี่เปอร์เซ็นต์ดีนะ
น่าจะเก้าสิบหรือแปดสิบนี่แหละครับ
อ่ะเก้าสิบแปดสิบ
แต่ขอเล่นก่อนนะ
ขอเล่นก่อนนะคะ แม่อ้อยก็รับลูกชายแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปรับหลานสาวจอมซนของเรานะคะ ใช่ไหมคะ
อารีน ใช่ครับ ชื่ออาริน
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าหลานสาวเราจะดีใจหรือว่า
เสียใจร้องไห้
ตกใจว่าป้าอ้อยมารับนะคะ
อลิน
ใครเอ่ย
ใครมารับ
<laughs> กำลังตื่นกันแล้วฮะกลับบ้านหรือเปล่า
ใครมารับวันนี้ ใครมารับนะคะ
ใครมารับ
วันนี้ใครมารับแม่ ใช่แม่ไหมฮะ
ใครมารับหนู
อารินอารินมารับ
ป้าอะไร ป้าอะไรมารับฮะไหนเอ้ยบายบายก่อนบายบายกล้องก่อนเร็วบายบายเร็วแม่มาแล้วค่ะ
รถป้าอ้อยอยู่ไหน
อันนี้เอารถเอารถอลินมาค่ะ
รถป้าอ้อยอยู่นี่
โอ้มารับไม่พูดนี่ไม่หยุดปากเลย
ว้าว
ไหนม้าหมุน ดูดิ ดูซิม้าหมุนอันไหน ดูซิพี่คิวหยอดกี่เหรียญ
เดี๋ยวนะ
ดูก่อน เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงสวนสนุกนะคะ ดูซิสอง สองเด็กคนนี้เขาจะทำอะไรกันบ้างนะคะ เล็งกันอยู่นะคะ เล็งอยู่ ไหนม้าหมุนอยู่ไหนคะ ม้าหมุนอยู่ไหนคะ
เด็กครับ
สองคน เอามา เอานี้เหรอ เอาโน้นดีกว่าม้าหมุนอ่ะไปขึ้นม้าหมุนแล้ว อ่านั่งเอาหยอดเหรียญเกาะไว้นะ อ่าไป เกาะไว้ ไปแล้วจอมซนนั่งม้าหมุนแล้ว บ๊ายบายบายกัน สนุกไหมคะ มีความอยากเล่นนะคะ แต่ว่าเล่นแป๊บเดียวนั่งแป๊บเดียวค่ะ ลูกชาย ไปหาที่กินแล้วค่ะ เขาจะกิน สปาเกตตี้นะคะ เรามากินกันครับ
สปาเกตตี้แฮมและเห็ด
อ๋อ
ครีมซอส
สปาเกตตี้แฮมและเห็ดครีมซอส
โอ้แต่ก็อยากเอาอันนี้เหมือนกันนะเนี่ย
ไหนครับ
แล้วนี่ด้วย อันเนี้ย
โอเคครับ
เพราะ อยากกินซุปเห็ดเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ
ซุปเห็ดได้ไหม
ไม่เอาแล้วซุปเห็ดมันมัน
<laughs> ก็ได้ก็ได้ก็ได้ปล่อยแม่
ดูสิ จอมซน
สนจริงๆเลยอลิน
ลินเอาอะไรคะลินเกี่ยวพี่คิวเนาะ
อะ
ตักให้น้องหน่อยเดียวเอง
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
เนาะอลินเก็บพี่คิวเนาะ เอาอะไรคะหนูเอาอะไร
เอา
เอาอะไรฮะ
เอา
เอาอะไรคะ
หนูเอาข้าว
เอาข้าวอ๋อโอเคเนาะเดี๋ยวเราข้าวก่อนเนาะคะ โอเคไหม ยิ้มหน่อย อย่าอย่าอย่า
อืม
ผักอลินชอบกินผักลูก อืม อ่ะ กินไปป่วนป่วน กินอย่างอร่อยเลย ใช้มือค่ะ อร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยไหม พี่คิวอะ อร่อยไหม โอ้ยพาพี่คิวมากินอะไร
โอ้ ปกติ
สปาเกตตี้ พี่กิน แบ่งน้องด้วยอ่ะแบ่งกันกิน กินอย่างอร่อย
อันนี้ต้องบีบมะนาว
เปรี้ยวนะ
ไม่เปรี้ยวหรอกแม่ อร่อย
ไหนชูเนี่ย ดีเหรอ ลินกินอะไร ลินกินอะไรคะ
ยิงเขือเทศ
เฟรนช์ฟราย เอามะเขือเทศให้น้องหน่อยสิลูก จิ้มมะเอ่อจิ้มเฟรนช์ฟรายมาให้น้องอ่ะ
ไปทั้งอันเลยไป
โอ้ย เอากินได้เหรอมะเขือเทศอ่ะ
อร่อยมากเลย
กินได้เหรอ ฮะ กินได้เหรอคะ อ้าม <laughs> อืมมันไม่เปรี้ยวลูกฮะ ท้องเสียนะ
อืม
พอแล้วพอแล้ว ดูได้นะ ห้ามจับนะ
จับไปแล้วอ่ะข้างใน
ลินไปลูกมา ลิน ทางนี้ลิน ทางนี้ลูก ไปแล้วพี่คิวไปแล้ว เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ
บึ้ง
อะ
บึ้ง
กินกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ กำลังจะกลับบ้านกันค่ะ ดูคนละมุมเลยค่ะ <laughs> เหนื่อยเพลียมากเลย เหนื่อยมากเลยค่ะ นึกถึงคนที่มีลูกสองลูกสามเลยนะคะ เราแค่มีลูกหนึ่งแต่วันนี้มีหลานเพิ่มมาอีกคนรู้สึกว่าเหนื่อย ขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งนะคะ จากการต้องดูแลคนเดียว แต่ต้องกลับมาดูแลอีกคนนึงเป็นสองคน เพราะว่าเด็กอะเนาะ คนหนึ่งก็จะเอาอีกอย่างหนึ่ง คนหนึ่งก็จะเอาอีกอย่างหนึ่ง เลี้ยงคนเดียวนี่มันเหนื่อยจริงนะคะ แต่ถ้าเรามีคนช่วยหรือว่ามาด้วยเรา
บ้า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 
ก็อาจจะ เอ่อ เบาลงอีกหน่อยนึง อะไรคะ อะไรคะ บ๊ายบายเหรอคะ
ใช้เท้าบายบายนะ
โอ้ใช้เท้าไม่ดีนะลูก พี่คิวก็บอกน้องสิครับ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้มีความวุ่นวายเยอะมากเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย